ภูเดียร่า บริษัทภูประชาเน็ตเวิร์คขอต้อนรับ มวลสมาชิก ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ ได้นำผลิตภัณฑ์ของภูประชาอยู่ สามสี่ ตัวด้วยกันนะครับ มาพูดคุยกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ ภูเดียร่าดีอย่างไรนะครับ พร้อมด้วยกาแฟกระชายที่มีส่วนผสมของลิ้นจือนั้นดีอย่างไรวันนี้คุณเจนจิรานะครับ จะมาพูดคุยขอเชิญรับฟังได้เลยครับ ครับนี่คือบรรยากาศที่กระผมเอง บรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ ได้นำผลิตภัณฑ์ของ ภูประชา ภูประชาเน็ตเวิร์กเนี่ยจะมีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ อ่ากาแฟนี่กาแฟอะไรนะ กาแฟกระชายใช่ไหมจับจับได้ครับอ่า
กาแฟกระชาย
กาแฟกระชายมันจะมีอยู่สองตัวใช่ไหมอ่ะ กาแฟกระชายแล้วก็ กาแฟกระพลัดเนี่ยนะครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มือข้างซ้ายนะครับ ซ้ายมือ อพี่น้องเนี่ยนะครับ ขวามือด้วย ก็จะมี ภูเดียร่าใช่ไหม ภูเดียร่าเนี่ยดีอย่างไรเราอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะ ภูเดียร่านี่ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดเรื่องของผู้หญิงนะที่คือผู้ชายก็กินได้นะครับ ผู้ชายก็ทานได้ผู้หญิงก็ทานได้ และทีนี้ผู้หญิงเนี่ยก็คือ จะสัมผัสได้เร็วกว่า เพราะว่าผิวพรรณเนี่ยจะแตกต่างกับผู้ชาย กินแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
กินแล้ว นอนหลับสบาย หลับลึก ทำให้
มอง
ทำให้จิตใจเรา
มองมาทางนี้ด้วยมองกล้อง
ทำให้จิตใจเราผ่องใสสบายใจขึ้น นอนหลับ
แล้วก็
ผิวออร่า นี่เหมาะสำหรับท่านผู้หญิง
อย่างกรณีที่เรานอนไม่ค่อยหลับ นะโดยเฉพาะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนี่นะ ตัวภูดีราตัวนี้นะครับ จะดีมากๆเลย นะจะดีมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของผิวพรรณนี่ชัดเจน คือตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเรารับทานได้นะครับ แล้วก็แคปซูลเนี่ยสามารถที่จะ ผสมกับน้ำนะครับ ฉีดเป็นสเปรย์ได้นะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย ใช่ไหมเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยมัน มันทำให้ ใบหน้าของเราเนี่ยมันสดใส ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ส่วนกาแฟเนี่ยนะครับ ส่วนกาแฟ อันนี้ก็คือเรื่องของสายตาด้วยนะครับเรื่องของ
นี่ลินจือ
มีผสมลิ้นจือด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ การโควิดได้ด้วยนะครับ การโควิดได้ด้วย แล้วกินแล้วทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง กระชุ่มกระชวย อันนี้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ นี่คือกาแฟ ที่อยู่ในกลุ่มของภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับก็จะมีกาแฟกระชายผสมลิ้นจือแล้วก็ ภูเดียร่านะครับและอีกตัวหนึ่งที่เด่นๆมากๆนะครับโดยเฉพาะเราใช้กับรถใช้กับถนนนี่นะครับโอ้โหนี่มันพิสูจน์ได้ชัดเจนมากนะครับพิสูจน์ได้ชัดเจนมากเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันดีอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเจนจิราเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้ก็คือ เราใช้จริงนะครับจากประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ไม่ดีก็ลองมาพิสูจน์ได้นะครับที่ ภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับพิสูจน์กับความสวยความงามไม่แพงนะครับไม่แพงเลยวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ